อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ที่มาไลฟ์สด แกงหอยขมนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ
แกงหอยขมครับ อันนี้แก้วครับนี่ แก้วไอ้ปลาร้านี่นะครับ เอาตักเอา แก้วปลาร้า มักบ่คันบ่มักก็แล้วแต่ มื้อนี้ว่าสิมาไลฟ์สด กินหอยครับหอยจูบครับ หอยขมมันล่ะครับตามภาษา ไอ้ คน ลาวเขาคนไทยเขาเอิ้นหอยขมมันล่ะครับเนี่ย
ผัดเผ็ดหอยขมครับ
เอากินเหรอครับผม
หอยเชอรี่ครับ ไปหาปลาได้บ่หอยครับมื้อนี้ครับหาปลาบ่ทันมื้อนี้กินบ่หอย
แซ่บแซ่บ กับแก้วครับ ครับผม
หาปลาบ่หมานนะครับมื้อนี้ครับ นี่กินหอยแทนเก็บหอยไม่กิน ครับ ผัดเผ็ดหอยขมครับ
น้ำจิ้มแซ่บครับนี่ หอยเชอรี่แบบนี้
ครับหอยขม นี่ กินในเมืองครับ
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นบอกเอาตาออกก่อน นี่บ่กล้ากินนะหอย เชอรี่นี่ เอาตาออกแล้วครับนี่
ผมกินแล้วเนี่ยครับ บอตาวครับ
นี่หอยเชอรี่ครับนี่ พ่อแม่เพิ่นพาบ่ให้กินนะเลยบ่กินตามเพิ่นบอกครับ
แก้วครับ
ย้านมันเป็นโรคตับ
มาครับ FC ครับ
อันนี้หอย ขมครับอันนี้
หน่วยไงครับ โลละ50 บาทครับนี่ครับ หน่วยไงดิ พี่เบี้ยไปกี่มาครับ
ไปเก็บเพราะว่า ภาคอีสานมันก็จังซี่ล่ะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะ เลยไปเก็บมาเมื่อเช้านี้ นี่หอยขมครับนี่
เยอะหน่วยใหญ่พี่น้องมึงนะครับ นี่ครับหน่วยหอย ครับ
หอยขมครับ น้ำจิ้ม น้ำแซ่บๆ
เกี๊ยวมันด่าครับ หากินยากครับเกี๊ยวมันด่า ต่อไปย่ามฝนหากินง่ายหรอกครับเดี๋ยวได้ครับไทยคลิปประจำครับ ปลาไหลครับย่ามฝน หากินง่ายครับ
หอยขมครับ ตามภาษาไทยว่าหอยขม
อากาศไม่ก็ร้อนครับ พายุประมาณนี้ครับถ้าฝนนะครับอยู่หาป่า
หอยบักใหญ่หอยเส้นหอยขมอ่ะ อ้าวหอยขมครับ <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หอยขมตอนนี้โอ้สุดยอดเลย
จำได้มั้งครับ ครับ ใส่ไข่ ครับใส่ไข่ ไม่บอกพอ หยิบเก็บมังดาครับ
ครับหอยขม
บ่
มันจะรีเหมือนว่า
ดูดิ
แก้วครับ แก้ว น้ำพริกปลาร้า มันแก้วแมงดานะครับ ใส่แมงดา หมอแมงดานะ
น้ำมันนัวครับ ปลาปลานี่เด้อครับนี่ครับ
ครับขอบคุณครับผม